เมืองพัทยาเมืองท่องเที่ยวระดับโลกที่มีความงดงามในทุกมิติเหมาะแก่การพักผ่อนและสัมผัสประสบการณ์แห่งความประทับใจ ต่อประชาชนและนักท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องยาวนาน จากประวัติศาสตร์เมื่อครั้งพระเจ้าตากได้ยกทัพผ่านพื้นที่ได้พักค้างแรมที่เขาลูกหนึ่งติดชายฝั่งทะเลอันเป็นยุทธภูมิที่ได้เปรียบทางการทหารต่อมาได้ถูกเรียกชื่อสถานที่แห่งนี้ว่าเขาทัพพระยาและในช่วงนั้นมีลมทะเลชื่อลมพัทยาที่พัดผ่านในต้นฤดูฝนเลยเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าหมู่บ้านพัทยา ซึ่งในเวลาต่อมาได้เขียนใหม่เป็น พัทยา เมืองพัทยาในอดีตนั้นเป็นพื้นที่ทางการเกษตรกรรมและการประมงได้ถึงจุดเปลี่ยนเมื่อมีทหารอเมริกันพบชายหาดที่ทอดยาวสวยงามจากภาพถ่ายทางอากาศในยุคสงครามอินโดจีนและได้เข้ามาสัมผัส กับบรรยากาศจนเกิดความประทับใจและส่งต่อเรื่องราวไปทั่วโลกอย่างแพร่หลาย จนกลายเป็นชุมชนการท่องเที่ยวและบริการจวบจนปัจจุบัน สถานีตำรวจภูธรตำบลพัทยาได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2511 บนเนื้อที่1ไร่3งานถนนพัทยาสาย 2 ซึ่งปัจจุบันได้ก่อสร้างเป็นอาคารที่พักเจ้าหน้าที่จำนวน2คูหา ต่อมาได้ย้ายมาก่อสร้างอาคารที่ทำการหลังใหม่ที่ปากซอย 9 ถนนสายชายหาดเมื่อวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2527 จวบจนปัจจุบัน ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาได้เน้นนำนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสอดรับข้อปฏิบัติของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 และข้อสั่งการของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีมีโครงสร้างการทำงานประกอบด้วยฝ่ายงานป้องกันปราบปรามฝ่ายงานสืบสวนฝ่ายงานสอบสวนดูแลการปฏิบัติงานตามโครงสร้างร่วมกับคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานของสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาอย่างใกล้ชิดในเขตรับผิดชอบการสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาได้มีการแบ่งเขตการตรวจออกเป็น8เขตตรวจมีสายตรวจชุดป้องกันจำนวน3ชุดตรวจหมุนเวียนตลอด24ชั่วโมงชุดปฏิบัติการพิเศษมีที่พักสายตรวจที่สำคัญ3จุดจุดเผชิญเหตุสัญญาณจราจรจำนวน16จุดชุดเคลื่อนที่เร็วคลี่คลายปัญหาจราจรจุดต่างๆ จุดบริการสถานีย่อย2แห่งคือสถานีย่อยโค้งดงตาลตั้งอยู่หาดจอมเทียนและสถานีย่อยเกาะล้าน ทั้งงานด้านการสืบสวนงานสอบสวนไว้คอยบริการประชาชนเป็นปฐมบทความยุติธรรมสู่การให้บริการแก่ประชาชนให้ได้รับความสะดวกและความปลอดภัยเป็นสำคัญโดยมีสถานภาพกำลังพลอัตราอนุญาตทั้งสิ้น 470 นาย มีคนครอง 377 นาย ว่าง 93 นาย โดยแบ่งเป็นชั้นสัญญาบัตรอัตราอนุญาต 88 นาย ครอง 60 นาย ว่าง 28 นาย ชั้นประทวนอัตราอนุญาต 382 นาย ครอง 317 นาย ว่าง 65 นาย ในเขตสอบสวน 191.97 ตารางกิโลเมตร ทิศเหนือและทิศตะวันออกติดต่อกับสถานีตำรวจภูธรบางละมุงและหนองปรือ ทิศใต้ติดกับสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียน และทิศตะวันตกติดชายฝั่งทะเลอ่าวไทย ซึ่งมีชายหาดทอดยาวถึง 15 กิโลเมตร มีเขตการปกครองพิเศษของเมืองพัทยาเป็นผู้บริหารการปกครอง นอกจากนั้นยังมีเขตพื้นที่ทางทะเลที่มีเกาะล้าน เกาะสาก และหมู่เกาะไผ่เป็นสถานที่สำคัญทางการท่องเที่ยวรวมอยู่อีกด้วย โดยมีจำนวนประชากรตามทะเบียนราษฎร์จำนวน 116,945 คน เป็นชาย 53,525 คน หญิง 63,420 คน ประชากรแฝงประมาณ 400,000 ถึง 500,000 คน และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอีกจำนวนหนึ่ง สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาได้นำเอานโยบายเน้นหนักของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาผนวกเข้ากับรูปแบบการทำงานผสมผสานกับความทันสมัยในรูปแบบต่างๆให้สอดรับกับนโยบายของตำรวจภูธรภาค 2 และผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีจนเกิดผลสำฤทธิ์ของการทำงานในทุกด้าน ดังปรากฏผลการทำงานที่โดดเด่นยกตัวอย่างเช่นการบูรณาการความร่วมมือกับสถานทูตคูเวตกรณีนักท่องเที่ยวก่อความเดือดร้อนต่อสังคมจากความคึกคะนองบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการอบรมพนักงานรักษาความปลอดภัยสถานบันเทิงแก้ปัญหากรณีข่าวกาดทำร้ายนักท่องเที่ยวบูรณาการความร่วมมือแก้ปัญหาการจราจรที่มีจุดทางร่วมทางแยกมากกว่าจำนวนเจ้าหน้าที่จัดอบรมอาสาจราจรและผู้ช่วยเจ้าพนักงานบูรณาการความร่วมมือแก้ปัญหาบุคคลเร่ร่อนในเมืองพัทยาส่งเสริมสนับสนุนการทำงานด้านการป้องกันยาเสพติดควบคู่กับการปราบปรามจนได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการที่ทำหน้าที่ป้องกันยาเสพติดดีเด่นทั้งระดับของผู้บริหารและระดับผู้ปฏิบัติการ ขับเคลื่อนโครงการชุมชนยั่งยืนโครงการเซเบอร์วิลเลจโครงการ5ปลอดปลอดยาปลอดเด็กปลอดปืนปลอดค้ามนุษย์และปลอดภัยในสถานบันเทิงอย่างจริงจังต่อเนื่องบูรณาการความร่วมมือสนับสนุนงานเทศกาลของเมืองพัทยาในทุกเทศกาลอย่างจริงจังต่อเนื่องขับเคลื่อนงานจิตอาสาในรูปแบบบูรณาการความร่วมมือ นำเทคโนโลยีการสืบค้นติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุในพื้นที่จนเป็นที่ยอมรับเป็นที่สนใจของประชาชนและนักท่องเที่ยว ให้ความสำคัญกับการดูแลประชาชนและนักท่องเที่ยวโดยการบูรณาการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องจริงจังให้ความสำคัญกับเครือข่ายภาคประชาชนฝึกอบรมตำรวจอาสาต่างๆอย่างต่อเนื่อง ปฏิสัมพันธ์ขับเคลื่อนความร่วมมือของกตตร.เพื่อสร้างกิจกรรมความร่วมมือต่อกัน นี่เป็นเพียงบางส่วนที่หน่วยงานนี้ได้ร่วมกันดำเนินการ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในพื้นที่เมืองพัทยาแห่งนี้ จนเกิดเป็นความอุ่นใจ เกิดเป็นความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนและนักท่องเที่ยว สมดังวิสัยทัศน์ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ว่า เป็นองค์กรปราบปรามอาชญากรรม และบังคับใช้กฎหมายในระดับมาตรฐานสากล ที่ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธา